ยืนมันความเจ็บช้ำมานานจนชิน ไม่เคยอินกับเรื่องดีๆที่
สืบเนื่องจากเหตุแผ่นดินไหวและภัยพิบัติสึนามิที่ประเทศญี่ปุ่น เครื่องสำอาง BSC Jean and Jean โดยบริษัท ICC International จำกัดมหาชน เครื่องสำอางเพื่อผู้หญิงไทยโดยเฉพาะ ร่วมกับกลุ่มศิลปินนักร้อง ทวนเดย์ทริปเปอร์ ชีต้าปุณิกาสินธุวนิก วงอพาร์ตเมนต์คุณป้า วงเพลกราว วงแบรนด์นิวซันเซ็ตจัดคอนเสิร์ต All Hearts To Japan Charity Concert by BSC Jean and Jean คอนเสิร์ตการกุศลที่รวมน้ำใจช่วยผู้ประสบภัยพิบัติสึนามิประเทศญี่ปุ่น และผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ พร้อมกันนี้คุณทวนเดย์ทริปเปอร์ได้แต่งเพลง Charity Single Easter Wind ซิงเกิลพิเศษเพื่อมอบรายได้ทั้งหมดจากการดาวน์โหลดในนามนักดนตรีชาวไทยทุกคน แด่เพื่อนผู้ประสบภัยสึนามิที่ประเทศญี่ปุ่น สามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.u2play.com และรายได้จากการจำหน่ายบัตรคอนเสิร์ต All Hearts To Japan Charity Concert by BSC Jean and Jean มอบให้ผู้ประสบภัยพิบัติสึนามิประเทศญี่ปุ่น และผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ทั้งหมด โดยไม่หักค่าใช้จ่าย โดยจะมอบผ่านสภากาชาดไทยหลังจบคอนเสิร์ต ซึ่งคอนเสิร์ต All Hearts To Japan Charity Concert by BSC Jean and Jean จัดขึ้นณร้านห้องสมุดลาดพร้าว 122 ซอยมหาดไทย
เชื่อใจอยู่ด้วยกันก่อนโลกอาจไม่แน่นอนถ้าวันหนึ่งเราต้องลาจากกันก็ขอ
สวัสดี H Channel ค่ะ วันนี้เราพา H Channel มาคอนเสิร์ต All Hearts To Japan นะคะก็เป็นการทำบุญของเรานะ BSC Jean and Jean นะคะ แล้วก็เป็นการเปิดซิงเกิลแรกของ Cheetah Makes Love นะคะกับ The Gang ของ Cheetah นี่ดูเสื้อดูเสื้อมี Cheetah on the Rock ด้วย ที่สำคัญคือขอขอบคุณ BSC Cosmetology BSC Jean and Jean นะคะ แล้วก็เสื้อผ้าจากเลอคอกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือร้านห้องสมุดนะคะที่ให้สถานที่โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายที่ทำบุญร่วมกับเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ขอขอบคุณ H Channel ด้วยที่ตามไปดูงานบุญของเราทุกที่นะคะ ติดตามฟังตามคลื่นวิทยุนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยกันไปบ้างแล้วนะคะ ก็ช่วยสนับสนุนเพลงนี้ Makes Love นะคะของชีต้ากับ The Gang นะคะ
สวัสดีครับ พวกเราวงทวนครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมงาน All Hearts To Japan นะครับ ซึ่งby BSC ก็มีรู้สึกดีมากครับที่ได้มีโอกาสได้มาเล่นในอีเวนต์ทำบุญครั้งนี้ แล้วก็ตอนนี้เราก็มีซิงเกิลชื่อ Eastern Wind นะครับ เป็นซิงเกิลที่มอบรายได้ทั้งหมดให้ผู้ประสบภัยญี่ปุ่น แล้วก็ภาคใต้ ขอให้ติดตามผลงานพวกเราโดยการดาวน์โหลดซิงเกิล Eastern Wind ได้ที่ youtubeplay.com ทุกบาททุกสตางค์จากการดาวน์โหลดตรงนั้น ก็จะมอบให้การกุศลทั้งหมดครับ ไม่หักค่าใช้จ่ายครับ
ว่าโลกมันยังงดง Make love เธอสร้างความรักให้มันเกิดเธอสร้างความรักฉันขึ้นมา